นี่จะพูดอะไรฮะข้าพูดกับน้องสาวคนเดียวน้องสาวจะไปกับพี่นะน้องน้อง
จากงานพวกเรา เดี๋ยวน้องสาวจะอยู่กับพี่นี่นะอยู่กับพี่นะไม่ต้องไปนะนะนะอยู่กับพี่รองอยู่กับพี่รองอยู่กับพี่รอง
ไปกับพี่ใหญ่นะน้องไปกับพี่ใหญ่นะ ไปนะ
ข้าบอกให้หยุดไงล่ะ
นะ อยู่กับพี่รอง
ไปกับพี่ใหญ่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไปกับพี่ใหญ่นะ
หยุดสิ
อยู่กับ
ไปนะ
นี่หยุดได้ยินไหม
อยู่กับพี่รอง
จำได้ไหมอาจารย์เคยพูดเอาไว้ว่าอย่างไง พี่น้องต้องกลมเกลียวถึงจะเกิดพลัง
ขอโทษครับอาจารย์
ขอโทษด้วยครับ เราตัดสินใจจะอยู่ที่นี่
เราตัดสินใจจะอยู่ที่นี่
เมื่อเจ้าสองคนจะอยู่ที่นี่นะ อาจารย์ก็ไม่ห้ามเจ้าหรอกนะ งอคง เราออกเดินทางกันต่อเถอะ
โอ้ยตาย สู้จริง ไม่ว่ายังไงก็ตาม เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ จะจำไว้นะ